ตอนนี้เจ๊ก็ยังอยู่ที่ลำปางอยู่นะจ๊ะ นี่เป็นวัดศรีชุมนะเพื่อนๆ เป็นวัดพม่าอีกวัดหนึ่งนะ ในตัวเมืองลำปางจ้ะ เป็นวัดศิลปะแบบพม่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะจ๊ะเพื่อนๆ อยู่ที่บ้านศรีชุม ตำบลสวนดอก อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง มีเนื้อที่ 9 ไร่ คหบดีชาวพม่าเป็นคนสร้างนะจ๊ะ นี่จ้ะ มาชมข้างในเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ วัดนี้เคยไฟไหม้ครั้งหนึ่งแล้วนะ และสมเด็จพระเทพจ้ะ เคยมาบูรณะปฏิสังขรณ์ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ นี่เป็นอุโบพระพุทธรูปปางมารวิชัย แกะสลักจากไม้สักทั้งหลัง พันปีนะ สร้างพ.ศ. 2433จ้ะ เก่าแก่มากเลย ตามมาเลยจ้า เป็นศิลปะแบบพม่านะเพื่อนๆ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ เก่าแก่มากเลย นี่จ้ะ เจดีย์เหลืองทองอร่ามเชียว นี่จ้ะ เข้ามา นี่ก็เป็นพระอุโบสถอีกหลังหนึ่งนะ สวยงามมากเลยจ้ะ ตามเจ๊ขึ้นมาเลยจ้า นี่จ้ะ นี่นะ เป็นศิลปะแบบพม่าเลยนะ สวยงามมากเลยจ้ะ นี่เป็นพระประธาน ภายในพระอุโบสถนะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ ภาพวาดนะจ๊ะ กำแพง สวยมากๆเลยจ้ะ นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะ สวยจริงๆเลยดูสิ ศิลปะแบบพม่า 100% จ้ะ ตามมาชมกับเจ๊เลยจ้า นี่จ้ะ เสาสวยมากเลยเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ เป็นรูปพระอุโบสถ ขนานนามว่าพระอุโบสถวัดศรีชุมเมื่อพ.ศ. 2445 จ้ะ นี่คือผู้บริจาคสร้างวัดนะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้ะ เอาเรามาทำบุญกับเจ๊นะจ๊ะ สวัสดีจ้า